สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้ผมเอบัวฉัตรนะครับก็จากรายการท้าลองท้ารวยกับปุ๋ยบัวฉัตรจัดเต็มนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก คุณพ่อดิเรกทองเกลี้ยงนะครับ ท่านเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่อำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ท่านยังเป็นนะครับคณะกรรมการของสหกรณ์นครผักและผลไม้ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นผู้นำเกษตรกรหัวก้าวหน้าคนหนึ่งของภาคใต้เลยทีเดียวนะครับอย่างปลูกอินทผลัมนี่ก็จะปลูกก่อนเพื่อนนะฮะอย่างเอาปุ๋ยตัวนี้มาทดลองตอนระยะแรกนะครับก็เป็นคนลองก่อนเพื่อนอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ คุณพ่อดิเรกเนี่ยนะครับได้เอาปุ๋ยตราบัวฉัตร ไปลองใส่กับอะไรนะครับตอนนั้น ยางพาราครับ
ยางพารา10 ไร่
ยางของพ่อมีอยู่ประมาณ10ไร่นะครับ10ไร่ทีนี้วันนี้เราฟันธงกันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าก่อนใส่กับหลังใส่ ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ มันมีความแตกต่างจากเดิมยังไงครับผมอยากให้คุณพ่อลองสรุปแล้วก็พูดให้คนที่ปลูกยางทั้งประเทศได้ฟังนิดนึงครับ
ก็ก่อนใส่ผมเริ่มใส่ปุ๋ย
ตราบัวฉัตร
ตราบัวฉัตรเมื่อเดือนพฤษภาคม
พฤษภาคมนะครับ
ใส่ไป ได้ละ1 สอบ
พฤษภาคมปีนี้นะตีว่าเดือน5ตอนนี้ที่เราอยู่กันนี่เดือน10นะฮะเป็นบุญเดือน10พอดีก็ตีว่าประมาณ
ปีนี้
4-5 เดือน
4-5 เดือน
ทีนี้ ก่อนใส่กับหลังใส่ไป 4-5 เดือนเนี่ยผลมันเป็นยังไงครับคุณพ่อครับ
ก่อนใส่ ตอนนั้น ก็ยัง10 ไร่ได้วันประมาณ45 กิโล45 กิโล
ครับ
มาถึงวันนี้ก็
ครับ
5 เดือนกว่านะ
ครับ
5 เดือนกว่าวันหนึ่ง ก็ได้50น้ำยาง สดนะ
ครับ
จาก43 กิโลเป็น58 กิโล
ครับ
58 กิโล
โอเคครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้ารายการนะครับก็ได้มีโอกาสนั่งดูตัวเลขนะครับหมายถึงว่าเวลาเราจะยืนยันเรื่องผลผลิตเนี่ยมันจะต้องมีการ ให้ดูถึงเรื่องของเอาน้ำยางไปขายแล้วก็เขาจะออกใบ เสร็จใช่ไหมเขาเรียกว่าใบเวลาจ่ายเงินค่าน้ำยางมาให้นะครับซึ่งถ้าพูดกันปากเปล่าอยู่บางทีก็เอ๊ะพูดอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรายืนยันกันด้วยเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตตรงนี้เข้าไปเอาให้เห็นนะครับว่าณปัจจุบันนี่เดือนสิงหาอันนี้เดือนกันยานะครับ คุณพ่อได้ผลผลิตตัวน้ำหนักยางแห้งนะฮะอยู่ที่10ไร่เนี่ย ต่อ6วันใช่ไหมครับนี่
ทุกวันครับ
ต่อ 6วันได้เห็นไหมครับ 104.6 กิโลนะครับนี่คือหลังจากใส่ปุ๋ยไปประมาณ4เดือน5เดือน
ครับ 5 เดือน
ใส่บัวฉัตรไปนะครับ104ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อ6เดือนที่แล้วก่อนจะมารู้จักกับบัวฉัตรคุณพ่อไม่ใช่ได้104นี่นะคุณพ่อ
ไม่ถึงไม่ได้
ได้อยู่แค่ประมาณสัก70กิโล ต่อ6 วันเหมือนกัน
ครับ ทุกวันกัน
กำลังบอกว่า ก่อนใส่ได้70กิโลต่อ6วัน พอหลังจากใส่ไป 4-5 เดือนมันก็ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยจนณล่าสุดเดือนกันยานะครับขึ้นไปอยู่ที่104 70ขึ้นเป็น104นะครับบน6วันนะครับ ทีนี้ผมจะขออนุญาตสรุปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันง่ายๆว่า70วัน70กิโลต่อ6วันเนี่ยเราก็หาร6ไปก่อนว่าวันหนึ่งได้11กิโลอันนี้พูดถึงแต่เดิม ต่อวันนะฮะทีนี้พอกลายเป็น104กิโลต่อวันเนี่ยเราก็จับหาร6เหมือนกันก็ตกวันละ17โลครึ่งกำลังบอกว่าต่อวันเนี่ย11ขึ้นเป็น 17.5 ถูกไหมครับพ่อ
ครับ
ต่อวันนะฮะทีนี้เดือนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่ก็กรีดกันประมาณสัก20วัน นะครับเดือนหนึ่งกรีดกันสัก20วันทีนี้เราก็เอา20ไปคูณ11นะครับกำลังบอกว่าเดือนหนึ่งกรีดที่20วันเนี่ยผลผลิตเพิ่มจาก220กิโล กลายเป็น350กิโลต่อเดือนถูกไหมครับพ่อ ทีนี้เดือนไอปีนึงกรีดกันสักกี่เดือนเนี่ยภาคใต้ฝนตกเยอะเหลือเกิน
ประมาณ5 เดือน
ประมาณ5เดือนนะเราคูณเป็น5เดือนก็แล้วกันนะครับว่าถ้าเราเทียบเป็น5เดือนต่อ1ปีเนี่ยนะครับกำลังบอกว่าถ้ากิโลละ70บาทเนี่ยนะครับ คุณพ่อเดี๋ยวเราพูดถึงต่อ1เดือนก่อนแล้วกันตะกี้220กิโลขึ้นเป็น350กิโลต่อเดือนนะครับ กิโลละ70แล้วตอนนี้นะประมาณสัก69บาท
6.8
กำลังบอกว่าต่อ1เดือนเนี่ยคุณพ่อจะได้เงินเพิ่มขึ้นมานะครับก่อนใส่กับหลังใส่เนี่ย 15,400 ขึ้นเป็น 24,500 ขึ้นประมาณเดือนละหมื่น ถูกไหมพ่อ เดือนหนึ่งขึ้นมามันมาอยู่ประมาณ10,000เท่ากับว่าพอมาใช้ปุ๋ยบัวฉัตรปั๊บ นะครับพ่อได้เงินเดือนเพิ่มเลยประมาณเดือนละหมื่น <laughs> เอามาเลี้ยงครอบครัวอันนี้พูดถึง ที่ราคายางที่70บาทนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งไอ้ปีกรีด5วันเอ้ยปีหนึ่ง
150 วัน
ขอไปครับปีหนึ่งกรีดประมาณสัก5เดือน นะครับเรากำลังบอกว่าสมมุติเดิมพ่อไม่รู้จักปุ๋ยตัวนี้พ่อใช้เคมีเนี่ยมันจะได้เงินประมาณปีละ 77,000 พอมาใช้ปุ๋ยนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเป็น 122,500 ปีเราจะได้เงินเพิ่มเข้ามาอยู่ในกระเป๋าประมาณ 50,000 ถูกไหมพ่อเพราะว่าเดือนละหมื่นนะครับคุณพ่อครับเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ คิดว่าปุ๋ยตัวนี้มันเป็นยังไงครับเท่าที่พ่อลองมาทุกยี่ห้อมีคนมาโอ้ชวนพ่อเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ก็เมื่อก่อนใส่ปุ๋ยส่วนใหญ่ปุ๋ยเคมี
ครับ
ก็ใส่สักพักก็มันก็เสื่อมอ่ะ
ดินมันเสื่อม
ดินมันเสื่อมดินมันเสื่อมก็มันออกประมาณสัก15
แล้ว
วัน 20 วันก็มันต้องใส่ใหม่
ใช่ครับ
ต้องใส่ใหม่
แล้วมันก็หมดเร็ว
หมดเร็วยางเร็ว
ฮะ ครับ
ดินก็เสื่อม
ครับทีนี้แสดงว่าพ่อกำลังบอกว่าพอเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยตัวนี้ดินมันดีขึ้น
ดินดีขึ้น
พอดินดีขึ้นรากเดินดีขึ้นแล้วก็ท่อน้ำยางก็สร้างดีขึ้น
ใบสมบูรณ์ขึ้น
ใบสมบูรณ์ขึ้นทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยแสดงว่าเรามาถูกทางนะครับจะได้ไปช่วยกันขับเคลื่อนด้วยนะครับแล้วก็ที่ต้องแสดงความยินดีกับคุณพ่อเขานะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างของคนอื่นๆที่ปลูกยางด้วยตอนนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนจากอินทรีย์
ครับ
เปลี่ยนจากปุ๋ยเคมีซึ่งมีธาตุอาหารแค่3ธาตุ กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราบัวฉัตรซึ่งมีอยู่17ธาตุคุณพ่อก็ ทำให้ต้นยางเนี่ยนะครับตอบแทนคุณพ่อด้วยการเพิ่มผลผลิตให้ถึงปีละ 50,000 บนพื้นที่10ไร่และถ้าใครมี100ไร่ ก็ลองคูณไปดูครับปีละ 500,000 นะครับก็คือว่าได้ใช้ปุ๋ยฟรีนั่นเพราะว่าปุ๋ยมันอาจจะตัวราคาเพิ่มขึ้นมาจากปุ๋ยยูเรียสัก100-200แต่ที่เราได้เพิ่มขึ้นมาปีละ 50,000 เนี่ยมันมากกว่าถูกไหมครับพ่อครับผมขอถามประเด็นนี้นิดนึงเห็นว่าพ่อได้มีโอกาสเอาปุ๋ยไปลองกับยางที่มันกรีดไม่ออกอ่ะหรือยางหน้าตายยางหน้าแห้งอยู่ด้วยเหมือนกันผลเป็นยังไงครับเอาปุ๋ยบัวฉัตรไปลองแล้ว
ก็ ยางไม่ตัดปีสองปีอ่ะ 4-5 ต้นนะ
ครับ
ก็ตอนนี้เมื่อใส่ปุ๋ยไป2 เดือนก็ ผลิตได้หมด
หมายถึงว่าพ่อกำลังบอกว่ายางหน้าตาย5ต้นที่เอาไปลองเอาบัวฉัตรไปลองฝังกลบห่างจากต้นเมตรครึ่งนะที่เราคุยกันเนี่ยนะ
ออกมาเหมือนเดิม ก็1-4 กิโล
ต้นหนึ่ง4 กิโลที่เราใส่ไปมันฟื้นกลับมาหมดเลย
ฟื้นกลับหมดเลย
กำลังบอกว่าผลผลิตก็เพิ่ม10 ไร่เพิ่มมาปีละ 50,000 แล้วยังบอกว่ายางที่มันกรีดไม่ออกแล้วมา 2-3 ปีใส่บัวฉัตรแล้วก็ฟื้นกลับมาด้วย
กลับมาด้วย
ยืนยันอย่างนั้นเลยนะพ่อ
และอีกอย่างหนึ่งก็ตามปกติเมื่อก่อนใส่บัวฉัตร
โอ้โห
หน้ายางต้อง ทายาบ่อย
ต้องทายาบ่อย
ต้องทายาบ่อย
ครับ
ทาคราวหนึ่ง400 บาท
ต้องมี
เสีย
ต้นทุนในการทาหน้ายางแต่พอเปลี่ยนมาใช้ตราบัวฉัตร
ก็ ยังไม่ได้ใช้เลย
ทำไมครับพ่อมันเป็นการลดต้นทุนใช่ไหมเนี่ยที่พูด
ลดต้นทุนแน่นอน
ไม่ต้องใช้ยาทาหน้ายาง
แน่นอน
เดิมตอนใส่เคมีทำไมต้องทาหน้ายาง
ยายังหน้าเน่าอ่ะ
อ๋อยางมันหน้าเน่า
หน้าตายไม่มี
ก็เลยต้องไปซื้อยามากระป๋องละ 400มาทาไว้แต่พอใส่ตัวนี้ยางไม่ค่อยเป็นราก็เลยไม่ต้องทา
ขึ้นราล่ะขึ้นรา ไม่ต้องทา
โหพี่น้องครับ
ลดต้นทุนนะ
กำลังบอกว่ายางตายนึ่งฟื้น กำลังบอกว่าผลผลิตยางที่กรีดอยู่แล้วเพิ่มขึ้นดินทุกอย่างดีและกำลังบอกว่าลดการใช้ยาไอ้ทาหน้ายางนะครับโอ้โหฟังดูแล้วก็เหมือนเวอร์นะพ่อครับผมถามหน่อยนี่ผมได้จ้างอะไรพ่อพูดไหมเนี่ย <laughs> ผมได้จ้างพ่อไหมครับ
ไม่ต้องจ่าย
อันนี้เนี่ยคุณพ่อเนี่ยนะครับก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอยู่ทางนี้ก็มีปุ๋ยทุกยี่ห้อเลยครับเพราะพ่อก็เป็นคณะกรรมการของหลายหน่วยงานด้วยนะครับเป็นผู้นำเกษตรกรที่นี่ด้วยนะครับที่อยากให้พ่อได้ใช้ปุ๋ยหลายๆยี่ห้อแต่สุดท้ายแล้ววันนี้คุณพ่อพอจะฟันธงได้ไหมครับว่าปุ๋ยบัวฉัตรชนะเคมี ในเรื่องของคุณภาพ
แน่นอน
สู้ได้นะสู้ได้นะพ่อนะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องในอำเภอจุฬาภรณ์หรือทั้งประเทศที่ดูรายการอยู่ครับพ่อครับ
ซื้อได้ซื้อได้ ผมคิดว่า ผมใช้ปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอื่นมาประมาณ20 ปีนะ
ครับ
20 ปี ก็ดินก็เสื่อมลงทุกที่
ครับ
คนส่วนใหญ่ พูดให้ว่าไม่ข้าไม่ถึงปุ๋ยอ่ะ
ครับ
ข้าไม่ถึง
ครับ
ใส่ปุ๋ยตามแต่แรงโฆษณา
ครับ อืม
ตอนนี้ทุกอย่าง ผลิตพืชทุกอย่างต้องลดต้นทุนให้ได้
ครับ
ทำอย่างไรต้นทุนมันต่ำลงผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ก็จะ มีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ครับ ก็คือสรุปว่าพ่อกำลังบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับโอเคถึงแม้ตัวราคายางอาจจะผันผวนบ้างนะครับจากขึ้นไปถึง100 กว่าบาทลงมาเหลือ70ก็ตามนะครับ จะเรียกร้องอะไรก็ทำกันไปเนาะแต่การช่วยเหลือตัวเองก็ต้องเริ่มก่อนนะครับด้วยการทำให้ดินมันกลับมาดีนะครับอย่าใช้เคมีอย่างเดียวมาใช้อินทรีย์เคมีอย่าใช้แต่3ธาตุที่ปุ๋ยเคมีก็ให้ใช้ให้มันครบ17ธาตุอาหารที่พืชต้องการนะพ่อเนาะแล้วก็วันนี้พ่อก็ได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วนะครับ
และก็อีกประการหนึ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่ ถ้า ไม่ทำโฆษณาขายปุ๋ยอ่ะ
ครับ
มักจะซื้อไว้ทันที
ครับ
บอกว่า10 สอบก็ซื้อ10 สอบเลย
ครับ
ผมคิดว่าควรจะทดลองใช้ก่อน
ใช่
แบ่งเป็น3ส่วนก็ได้
ครับอืม
แบ่งเป็น3ยี่ห้อก็ได้
ครับ
ลองดูถ้าว่าผลออกมาอย่างไรเราก็ตัดสินใจว่า
ครับ ครับ
คราวต่อไปต้องซื้อปุ๋ยอะไร
ครับเราอย่าเชื่อคำโฆษณา
เนี่ยให้คำเคย
ชวนเชื่อมากเกินไป ให้ต้นไม้เป็นกรรมการก่อนแล้วถ้ามัน 100% แบบของบัวฉัตรแล้วก็ค่อยซื้อมาใส่ทั้งสวนนะครับไม่งั้นพอปุ๋ยบัวฉัตรมาปุ๊บปุ๋ยเดิมเต็มบ้านปุ๋ยปลอมบ้างอะไรบ้างนะพ่อเนาะมันก็เลยทำให้เกษตรกรหลายคนก็เสียโอกาสไปแล้วก็หรือบางคนก็เข็ดหลาบไม่กล้าใช้ปุ๋ยใหม่นะครับเพราะว่าก็โดนหลอกกันมาเยอะ
ต้นทุนสูงโดยใช่เหตุ
ครับครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพ่อดิเรกทองเกลี้ยงนะครับ ที่เป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็สิ่งที่เรามาคุยกันวันนี้จะถูกขยายไปทั่วประเทศนะครับรวมถึงที่บ้าน ไอเราจุฬาภรณ์แห่งนี้ด้วยนะครับ